สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์อาจารยเทพศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
อาจารย์หงสรสศิษย์เอกโหรฟันธงค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงวิเคราะห์ดาวนะคะ กับศิษย์เอกโหรฟันธง จากประสบการณ์การพยากรณ์ สิบสอง ปีนะคะ
ค่ะ
เรามาดูความหลากหลายของดวงชะตานะคะ ซึ่งแต่ละบุคคลนะคะก็จะมีความแตกต่างในพื้นดวงไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงความแตกต่างเนี่ยค่ะก็จะมีความน่าสนใจนะคะการนำเสนอดวงก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ระหว่างกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็จะมีดวงที่น่าสนใจในมุมของเอ่อเรื่องอะไรนะคะ อาจารย์หงสรสคะ
ของอาจารย์หงสรสนะคะ จะยกตัวอย่างในมุมดวงของการพยากรณ์ดวงชะตาเรื่องของนักเรียนทุนนะคะ นักเรียนทุนเป็นเป็นสิ่งที่ตอนนี้ลูกค้าก็สอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะว่าจะได้ทุนไหมจะได้ไปเรียนต่อไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ถามในเรื่องของว่าแล้วจะได้ต่อต่างประเทศด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็เลยนำเสนอในดวงตัวอย่างที่เป็นนักเรียนทุน
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
เขาได้ทุนอ่าค่ะเขาจะได้ทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเจ้าชะตานะคะ ลัคนาราศีมังกรนะคะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว
อืม
ดาวเสาร์เนี่ยจะมีได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี มีภาวะความเป็นผู้นำสูง มีความมุมานะอดทน มีความพยายาม มีความเพียรนะคะ เจ้าชะตาสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเจ้าชะตาเอง ทีนี้เรื่องการเรียนการศึกษา เราจะมาดูกันที่ภพปุตตะ ปุตตะเป็นเรื่องของการเรียน การศึกษา
ปุตตะ นะคะ ปุตตะเป็นเรื่องของการเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดาวประจำตัวหรือว่าดาวประจำเรือนภพอะค่ะ คือดาวศุกร์ไปสถิตที่ภพมรณะ ภพมรณะเนี่ยก็จะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะมรณะนี่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเรื่องของการเรียนนะคะ
ถ้า ใช่ค่ะ ถ้าใครมีในดวงชะตานะคะถือว่ามีเกณฑ์ใช่ไหมคะเอ่อ
ค่ะ ก็มีโอกาสใช่
มีโอกาส
นะคะ ทีนี้เขาสถิตร่วมกับดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนในเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วย ก็เป็นสองเขาเรียกว่าอะไรนะสองมุมแล้วนะคะ ที่สำคัญในเรื่องของการเรียนการศึกษาที่ตอกย้ำเข้าไปให้เห็นในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ๊ะ จะได้ไปเรียนที่ต่างประเทศหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ แต่จุดประเด็นที่สำคัญก็คือว่าดาวเจ้าเรือนภพมรณะคือดาวอาทิตย์นะคะ ไปสถิตที่ภพสุภะ
อ๋อ สุภะเลยนะคะ
สุภะค่ะ สุภะนี่คือภาษาทางโหราศาสตร์ของเรา
ค่ะ ค่ะ แปลว่าอะไรนะคะ
แต่สุภะ สุภะแปลว่าความสุขความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการเรียนการศึกษาของเจ้าชะตา
อ๋อค่ะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่เจ้าชะตาคิด อย่างที่เจ้าเจ้าเจ้าชะตาเขาต้องการสมความปรารถนาได้
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะและในวันที่เจ้าชะตาเข้ามารับการพยากรณ์ก็เป็นจังหวะดาวที่ดีคือดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปทุมเกณฑ์เนี่ย
ปทุมเกณฑ์แปลว่าอะไรคะ
ปทุมเกณฑ์คือเขาเรียกว่าดาวที่เป็นเป็นตำแหน่งที่ให้คุณกับเจ้าชะตาเหมือนกัน
อ๋อถือว่าการเรียนการสอบจะดีมากๆด้วยใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ใช่มีโอกาสที่สำเร็จแน่นอนเพราะเป็นดาวที่ได้ตำแหน่งดาวที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในจังหวะนั้นดาวพฤหัสบดีเป็นของเดิมเนี่ยตามทักษาจะเป็นเดชตามทักษาแต่ว่าเป็นมนตรีจรนั่นหมายความว่าเดชก็คืออำนาจบารมีของของเจ้าชะตาที่มีในเรื่องของการเรียนการศึกษา
วาสนาเดิม
วาสนาเดิมนะคะแล้วเป็นมนตรีมนตรีคือผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ้าชะตาได้ก็คือจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการเรียนการศึกษา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามนั้นนะคะที่เจ้าชะตาถามมากังวลมากก็บอกว่าได้แน่นอนค่ะแล้วเจ้าชะตาก็ได้จริงๆนะคะ
ถือว่าโชคดีมากเอ่อที่ไปสอบในจังหวะนี้นะคะ
ในจังหวะใช่ในจังหวะนั้นนะที่ไปขอทุนผู้ใหญ่ก็ให้ทุนนะคะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศก็คือประเทศเกาหลีอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จสมความปรารถนาของเจ้าชะตาค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นดวงที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะมีความประสงค์ที่จะมาตรวจดวงชะตากับอาจารย์หงสรสนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่
ค่ะ ค่ะ
ไลน์ แอดนะคะเอ่อ
ดูดวงสิบสองค่ะ
ดูดวงสิบสองค่ะค่ะแล้วก็พบกันในคลิปถัดไปนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ